สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็จะมาสรุปโค้งสุดท้ายเลขเด่นสองตัวล่างครับ งวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมก็สรุปเลขสองสูตรชนกันครับในช่วงโค้งสุดท้ายให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทาง ประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปโค้งสุดท้ายเลขเด่นสองตัวล่าง สูตรหลักสิบหลักหน่วยสองสูตรชนกันเพื่อหาเลขเด่นจับคู่ สองตัวล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรเลขเด่น หลักสิบหลักหน่วยนะครับ สองสูตรครับผมก็จะสรุปให้สมาชิกดูนะครับสูตรที่ได้ลงคลิปไปนะครับ สูตรที่ได้ลงคลิปไปสองสูตรในสูตรเลขท้ายสองตัวล่างครับ ในสูตรหลักสิบและหลักหน่วยครับสูตรที่หนึ่งครับหลักสิบนะครับ หลักสิบสูตรที่หนึ่งเลขเด่นนะครับตามสูตรที่คำนวณครับมีเลขหนึ่ง เลขสี่เลขหกเลขเก้าครับหลักหน่วย สี่ตัวนะครับจากสูตรที่คำนวณครับเลขสามเลขห้าเลขแปดเลขศูนย์ครับ ในสูตรที่หนึ่งครับมาดูสูตรที่มาที่ไปหลักสิบ หลักหน่วยสองตัวล่างครับเป็นสูตรเด่นสองตัวล่างที่ได้ลงคลิปไปก่อนนะครับ สูตรหลักสิบครับหลักสิบเลขเด่นนะครับ ห้าสูตรชนกันนะครับได้เลขเด่นสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับ หนึ่ง สี่ หก เก้าในสูตรที่ หนึ่งนะครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับสูตรหลักสิบครับ สูตรที่หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เก้าและหลักหน่วยครับสาม ห้า แปด ศูนย์ครับ สาม ห้า แปด ศูนย์ในสูตรหลักหน่วยครับสูตรเดียวกันนะครับ สูตรสองตัวล่างนะครับหลักหน่วย สรุปเลขห้าสูตรชนกันนะครับได้เลขเด่นนะครับ เลขเด่นสาม ห้า แปด ศูนย์ครับห้าสูตรชนกันสาม ห้า แปด ศูนย์ครับสี่ตัวครับนี่คือสูตร ที่ชุดที่หนึ่งครับ ต่อไปสูตรชุดที่สองครับในสูตรชุดที่สองนะครับ เลขเด่นหลักสิบนะครับในสูตรชุดที่สองหลักสิบมีเลขเด่นอยู่ ห้าตัวครับหนึ่ง สอง หก แปด เก้าครับหนึ่ง สอง หก แปด เก้า ในสูตรที่ได้ลงคลิปให้กับสมาชิกได้ดูไปก่อนเลยครับในสูตรชุดฟันธงเลยครับสูตรนี้ครับ เป็นสูตรชุดฟันธงสองตัวล่างครับ สรุปเลขเจ็ดสูตรชนกันครับเจ็ดสูตรชนกันได้เลขเด่นนะครับ หนึ่ง สอง หก แปด เก้าครับหนึ่ง สอง หก แปด เก้า ห้าตัวนะครับ หนึ่ง สอง หก แปด เก้า ห้าตัวในสูตรชุดที่สองครับ หนึ่ง สอง หก แปด เก้าครับ หลักหน่วยครับ สอง เจ็ด แปด ศูนย์ครับสอง เจ็ด แปด ศูนย์ในสูตรชุดฟันธงเช่นเดียวนะครับ สอง เจ็ด แปด ศูนย์นะครับในสูตรชุดฟันธง สูตรหลักหน่วยล่างในสูตรชุดฟันธงเจ็ดสูตรนะครับ ในเลขเด่นนะครับ เจ็ดสูตรชนกันสอง เจ็ด แปด ศูนย์ครับ สอง เจ็ด แปด ศูนย์นะครับในสูตรชุดฟันธงครับ สอง เจ็ด แปด ศูนย์ครับในสูตร ชุดฟันธงนะครับที่สรุปนะครับนี่คือเลขเด่นสองสูตรนะครับ เลขเด่นสองสูตรนะครับผมจะจับ ชนกันสองสูตรครับหลักสิบครับเลขที่ชนกันนะครับ เลขหนึ่งเลขหนึ่งชนครับเลขสี่ สี่ไม่ชนครับเลขหกเลขหกชนครับเลขเก้า เก้าชนครับ ชนสามตัวครับชนสามตัวก็คือสรุปเลขเด่นสามตัวครับที่ชนสามสูตรมีเลขหนึ่ง เลขหกเลขเก้าครับหนึ่ง หก เก้าเป็นเลขเด่นหลักสิบนะครับ เลขหลักสิบในชุดสองตัวล่างครับและหลักหน่วยครับ เลขที่ชนกันครับสาม สามไม่ชนนะครับสามไม่ชนครับเลขห้าไม่ชนครับ เลขแปด แปดชนครับศูนย์ ศูนย์ชนครับชนสองตัวครับแปดกับศูนย์ครับชนสองตัวครับแปดกับศูนย์นี่คือเลขเด่นสองตัวครับแปดกับศูนย์นะครับชนสองตัวหลักสิบชนสามตัวครับหนึ่ง หก เก้าครับหลักหน่วยชนสองตัว แปดและศูนย์ครับนี่คือเลขหลักสิบและหลักหน่วย ช่วงสรุปโค้งสุดท้ายนำสองสูตรมาชนกันครับให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางครับ มาดูการจับคู่กันนะครับจับคู่สองตัวล่างครับในช่วงสรุปโค้งสุดท้ายครับ หลักสิบ หนึ่ง หก เก้าจับคู่กับหลักหน่วยเลขแปดก่อนครับ จะได้หนึ่ง แปด หก แปด เก้า แปดครับหนึ่ง แปด หก แปด เก้า แปดครับ แล้วก็ศูนย์วางหลักหน่วยเลยครับนำเลขหนึ่ง หก เก้ามาจับคู่กันนะครับ เดี๋ยวหนึ่ง หก เก้ามาจับคู่กันนะครับจะได้ หนึ่ง ศูนย์ครับ หนึ่ง หก ศูนย์ครับเก้า ศูนย์ครับหนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับ นี่คือเลขจับคู่นะครับในจับคู่ในชุดสองตัวล่างครับ หนึ่ง แปด หก แปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ทั้งหมด หก ชุดนะครับเป็นชุดตรงๆที่ไม่ต้องกลับครับที่ไม่ต้องกลับข้างนะครับ หก ชุดนี้นะครับจะมาลุ้นกันนะครับว่าจะมาตามสูตรนี้หรือไม่ครับสูตรตัวไหนจะหลุดหรือไม่แต่ตรงตามสูตรนะครับสูตรหลักสิบที่ชนกันได้เลขเด่นสามตัวครับหนึ่ง หก เก้าครับ หลักหน่วยชนกันได้เลขเด่นสองตัวแปดกับศูนย์ครับไม่หลุดสูตรใดสูตรหนึ่งก็จะ อยู่ในกลุ่มนี้ครับทั้งหมดหกชุดนะครับเป็นชุดตรงๆครับหนึ่ง แปด หก แปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ครับ นี่คือชุดสองตัวล่างในชุดตรงๆนะครับ ส่วนชุดสรุปเด่นครับในชุดสรุปเด่นผมจะนำเลขกลุ่มนี้ครับไปเทียบชนกับเลขสูตร เลขเด่นวันอาทิตย์นะครับเลขเด่นวันอาทิตย์ จะมีตัวไหนที่ไม่ตรงกันผมก็จะตัดออกนะครับตัดออกนะครับ ใน หนึ่ง แปด หก แปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ครับ ในเลขที่ไม่ชนกันนะครับหวยวันอาทิตย์นะครับเลขเด่นวันอาทิตย์ ในกลุ่มนี้มาครบนะครับสองตัวสามตัวล่างครับในกลุ่มนี้ครับ หนึ่ง สาม ห้า สอง หก แปด เก้าครับหนึ่ง สาม ห้า สอง หก แปด เก้า มีเลขเด่นนะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวบนและสองตัวล่างครับ หนึ่ง สาม ห้า สอง หก แปด เก้าครับมาเทียบชนกับในกลุ่มนี้ครับ ในชุดสองตัวล่างครับหนึ่ง สาม ห้า สอง หก แปด เก้าเลขที่ไม่เด่นครับ คือเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ไม่มีเลยครับไม่มีเลขศูนย์ในกลุ่มเลข เด่นวันอาทิตย์ครับฉะนั้นเลขศูนย์ไม่เด่นครับ เลขศูนย์ไม่เด่นนะครับหนึ่ง ศูนย์ไม่เด่นหก ศูนย์ไม่เด่นเก้า ศูนย์ไม่เด่นจะเด่นอยู่ในกลุ่มนี้ครับหนึ่ง แปด หก แปด เก้า แปดครับหนึ่ง แปด หก แปด เก้า แปดนะครับในเด่นนะครับ หนึ่ง แปด หก แปด เก้า แปดส่วนชุดเด่นนะครับความน่าจะเป็นนะครับ ในสามชุดนี้ครับชุดเด่นผมเน้นไปที่ สองชุดนะครับเน้นไปที่หก แปดและเก้า แปดครับ เน้นหก แปด เก้า แปดเป็นชุดเด่นสองตัวล่างครับหก แปด เก้า แปดก็มาลุ้นกันนะครับว่าหก แปด เก้า แปดจะมาตามสูตร หรือไม่ครับหก แปดและเก้า แปดนี่คือ ชุดเด่นสองตัวล่างครับจากสรุปสูตรมานะครับสรุปสูตรแล้วก็ตัดให้สมาชิกดูครับตัดเลข ที่ลงเลขศูนย์ที่ติดเลขศูนย์นี่ตัดออกหมดเลยครับตัดออกหมด ที่ติดเลขศูนย์ครับอ่าฉะนั้นเลขเด่นก็จะเหลืออยู่สองชุดครับถ้าเทียบตามสูตรแล้วหก แปดและเก้า แปดครับส่วนชุดเน้นนะครับชุดเน้นผมเน้นไว้ที่ตัวเดียวครับ ชุดเน้นเน้นไปที่ตัวเดียวความน่าจะเป็นครับเน้นไปที่หก แปดนะครับ น้ำหนักมาที่หก แปดในเลขท้ายสองตัวล่างครับงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็มาลุ้นกันนะครับว่า เลขท้ายสองตัวล่างเลขเด่นเน้นหกแปดจะมาหรือไม่หรือจะมาในกลุ่มรองคือเก้าแปดครับ หรือเก้าแปดหรืออยู่ในกลุ่มนี้ครับหรืออยู่ในกลุ่มนี้ หกชุดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะมาตามสูตรเดินตามสูตรนี้หรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขเด่นสองตัวล่างครับสรุปโค้งสุดท้ายให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังหาข้อมูลแนวทาง ประกอบการตัดสินใจครับผมก็สรุปสูตรสองสูตรนะครับสูตรหนึ่งสูตรสองหลักสิบหลักหน่วยครับแต่ละสูตรชนกันนำเลขเด่นที่ชนกันนะครับนำมาจับคู่ชุดสองตัวล่างสรุปชุดเด่นความน่าจะเป็นให้กับสมาชิกดูนะครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางท่านนั้นนะครับ ตัวเลขเด่นที่สรุปตามสูตรจะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันครับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางเลขเด่นสองตัวล่าง มาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมดูเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการหาข้อมูลให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวล่างงวดประจำวันที่ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ